คือเพียนี่เพียเขาต้มไปเรียบร้อยแล้วสุกเรียบร้อยแล้วจ้า
ถึงจะเป็นต้มเพี้ยเนาะ
จ้า
มื้อนี้สิมา เฮ็ดก้อยแซ่บๆแล้วก็ ต้มเพี้ย
จ้า
นะ ต้มเพี้ยคล้ายๆอูเพี้ยนี่แหละ
จ้าเป็นยังไงจ้า
เป็นเครื่องในแซ่บๆมื้อนี้เดี๋ยวกินน้ำกันครับ
เขาต้มเปื่อยแล้ว จ้า
ไป นี่แหละต้มเดี๋ยวจะเฮ็ด ต้มเพี้ยเนาะแม่เนาะ
จ้า
แซ่บๆนี่
ไอ้ห้อยเพิ่นอยากกินต้มเพียว่าซั่นว่า
เขาติปรุงที่ละหม้อนะแม่
จ้า
เขาบ่ปรุงทั้งเบิด
อันนี้แล้วก็สิมาซอยให้เพิ่น มักต้นน้อยต้นใหญ่ก็ว่า
แม่น
อันนี้เป็นเนื้อเปื่อย เอาคำยังสิเลยบ่พ่อ
แม่นเพราะมันเปื่อยอยู่แล้วนี่
คำตาตีตัวนี้ <laughs> อันนี้เนื้อเสือ
แล้วเราจะมาปรุงนะแม่เนาะ นี
เพียที่เขาต้มไว้เข้มข้น
่
โอ้เผ็ดหูลูกเด้อ ตะไคร้ใบมะกรูดใส่เพื่อความหอมอีกน้อยหนึ่งตอนต้มเขาก็ใส่ไปและล่ะรอบนึงแล้วจ้ะ เอ็ม โอ้อำลำแซ่บแซ่บพอสุดยอด
ที่ขาดบ่ได้คือ
ก้อยแห้งก้อยแห้งมื้อเนี่ย
ก้อยแห้งคู่กับ
จ้ะ ต้มเพีย
ต้มเพียเนาะ
จ้ะ
แซ่บๆมื้อนี่
ไป เรียบร้อยหาหมองกินจ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาได้มากินข้าวน้ำกันครับผม
มามื้อนี้ กินข้าวปิดท้ายรายการเก็บร้านก่อนกลับบ้านจ้า
ท่ามกลางบรรยากาศฝนหลอกฝนลิ่น
อาหาร กินอยู่ร้านกะบ่หม่อมเนื้อ
โอ้
แต่มันก็แซ่บมื้อนี้
แซ่บคือเก่า
ต้มเพียจ้ะ ต้มเพียเครื่องใน
แม่น
บน เนื้อเปื่อยเนาะ
ต้มเผือกยังไงต้องคู่กับก้อย
จ้ะ
ตั้งครบเซตนี่เลยนี่ มีแจ่วเพียแจ่วขมพร้อม
<laughs> จ้ะ
เรียบร้อยไปเลย
มาจ้ะพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมากินน้ำกันเด้อมื้อนี้
ให้มันบุญบ้านเฮาก็คือครบเซตครบเซต
จ้ะ กินแล้วก็สิได้พักผ่อนกลับบ้านมา แซ่บๆจ้ะมา โอ้ยมันจะกินเหลือบ่ล่ะพ่อมันคือถั่วแยกก็ได้แท้
กินแค่ยิ้ม
<laughs> พุ่นน่ะ บ่มี เนื้อเสือพร้อม
เขาเอิ้นว่า เสร็จงานบุญ
บ่
เนี่ย
ยายน้องก็สิว่างเขาก่อน <laughs> ต้มมันแซ่บ <coughs> เน้นกับ
อันเอาไปงานบุญงานแต่งนี่สิเป็นเซตแบบนี้เหรอมา
บ่
เออเซตงานบุญ
เสร็จงานบุญบ่
มันสิยกมาเป็นสำรับที่แหละ
เบียร์บ้านเฮามันสิเขียวโยงๆเด้อพ่อ
โอ้ยหมดแล้ว
งัวกินหญ้าเนาะบ้านเฮาเนาะ
คือกันคือกัน เพียงแต่เฮาปรุงแบบใด
โอ้ ฮ้อน ฝนตกหัวก็เซาเย็นดีดี เป็นหลังสวยๆอยู่ ก้อยกันนะ คำเขาคุยจะคำกัน
เอาเลย
แซ่บ
มามา ไม่ได้เดียวไหม รู้วะ
คนงาม
ก้อย
แซ่บบ่ลูก
แซ่บจังเหรอ
ตอนแรกว่าจะบ่กินข้าว พอได้คำหนึ่งละเหงาไปยัง ก้อยก็แซ่บ 30 กีบ
กัดหัวมัน
โอ้ ว่ามันสุดตรงนี้แล้ว เออ
คันแม่นบ้านเฮาก็ต้มหัวเนาะ ต้มหัว พวกปากพวกหยังนี่ โอ้โห ใส่ ทางถนนเสียงรถจ้าเนี่ย
อืม แซ่บ
จริงแล้ว ความแซ่บความนัวเนี่ย มันอยู่ที่คนกินพร้อมมันอยู่ที่คนเคยกินพร้อม ฉะนั้นอย่าว่ากันเด้อ สำหรับคนบ่กินนะ คือว่า เราเห็นอาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลีเซตนั่นเซตนี่เราก็มีคือกัน อันนี้เซตงานบุญ เซตงานบุญของเรา
ต้มบุญแล้วได้พ่อ
ต้มบุญแล้ว
แม่น
ก็เอิ้น คือกันกลับไปในงานเนี่ยบ่ได้จัดสุนที่มา
จ้ะ
แจ่วขม ต้มเพี้ย
มันจังหน่อยนี่เบ้ยนี่นี่ละ <laughs> ยายน้องมักมันๆจังซี่อ่ะ อืม
โอ้ย
คัก ส่วนเลย
ยังมันได้เนื้อจังซี่เป็น พวกเนื้อต้มเปื่อยนี่บ่ เอาครับ
นี่ แนวยายน้องมัก <laughs> มันๆนี่แหละ
เอามามา กินข้างทาง ญาติพี่น้องเขาย่างผ่าน เป็นธรรมเนียมของคนอีสานเฮาก็เอิ้นไปกินข้าว
เอิ้นกันกินข้าว โอ้
โอ้แซ่บ สดร้อน เนื้อแตก
มันเย็นยากเนาะ
คือมันคือต้มเป็ดนั่นแหละมีไข่
กินเออ กินจนจะเหมือนเราก็ยังฮ้อนอยู่
เออ ความฮ้อนฝังอยู่ข้างล่าง
อันนี้บักบกเลยนี่ มันสิออกแทรกมันจังหน่อย ได้มามื้อเช้าสองตอน มันตอนหน่อยๆ เนาะ โอ้ หายเมื่อยแล้วพ่อเอ้ย
แม่น
ไปกินแนวแซ่บ <laughs> เบิดแล้วมัน <laughs>
ไปกินนี่ก็มีพลังครับผม
มื้อนี้เติมไว้เต็มที่ ฟ้าวนอน มื้ออื่นตื่นแต่เช้า วันอาทิตย์มื้ออื่น ต้องฟ้าวนอนเลยมื้อนี้
นี่แหละครับผม มาเฮ็ดให้เบิ่ง เอิ้นว่าเสร็จงานบุญ ไป
มา มา
มา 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 ไป เคยไปงานบุญก็สิฮู้ว่ามันเป็นแบบนี้ มันได้จัดมาแบบนี้แหละ ลาบเสร็จงานบุญแซ่บๆ นำกันครับผม กินเอาแค่อิ่ม เดี๋ยวไปต่ออีก
เฮ็ดพอให้พี่น้องได้เบิ่ง
ครับผม มา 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 สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงขึ้นคือเก่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเด้อ แน่เด้อนะครับเด้อ ครับ ฮักแพงยีนง ฮักแพงนายฮ้อยเผือกอะ เข้ามาชมแล้วก็กดติดตามพร้อม
จ้า
ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า